บทที่สี่สิบเก้านายฮีม กว่าท่านพระครูจะออกจากวัดเพื่อไปงานเผาศพก็เลยเวลากำหนดไว้ไปกว่าครึ่งชั่วโมง ทั้งนี้ก็เพราะรัฐมนตรีและคณะ ได้เกิดความสนใจใคร่ธรรมจึงพากันชวนท่านคุย จนนายสมชายต้องมากระซิบเตือน พร้อมทั้งนำรถมาจอดรอที่หน้าบันไดศาลา อาตมาต้องขอตัวก่อนเขามาตามแล้ว ท่านบอกพวกเขาและลุกออกมาขึ้นรถ ผู้ที่นั่งอยู่ณที่นั้นจึงพากันกราบท่านสามครั้งแล้วเตรียมตัวกลับ ผ้าไตรเอามาหรือยัง ท่านถามคนขับรถ เอามาแล้วครับนายสมชายตอบและพูดต่อไปว่า หลวงพ่อครับ สมมุติว่าถ้าเกิดผมลืมเอาผ้าไตรมา แล้วก็ไปนึกได้ตอนที่ใกล้จะถึงบ้านงานแล้ว หลวงพ่อจะให้ผมย้อนกลับไปเอาไหมครับ คิดเอาเอง คิดไม่ออกนะครับหลวงพ่อช่วยผมคิดหน่อย คนอย่างฉันคิดหน่อยไม่เป็น ทำอะไรก็ต้องคิดมากๆฉันถือคติว่าคิดมากมักผิดน้อย แต่คิดน้อยมักผิดมาก คนเราจะทำอะไรก็ต้องคิดให้มากๆไว้ก่อน แล้วจึงทำ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง คิดมากในที่นี้ก็คือคิดให้รอบคอบ ไม่ใช่คิดมากจนเป็นโรคประสาท ท่านรู้ว่าคนเป็นศิษย์กำลังโต้แย้งจึงกล่าวไว้เสร็จสรรพ แหมหลวงพ่อของผมช่างฉลาดรอบคอบดีเหลือเกิน ผมดีใจที่อยู่ใกล้คนฉลาดอย่างหลวงพ่อ เขาแกล้งยอ ฉันไม่เคยคิดว่าตัวฉันเองฉลาดไม่เหมือนคนบางคนชอบคิดว่าตัวเองฉลาดอยู่เรื่อย หลวงพ่อว่าผมล่ะครับ คิดเอาเอง นายสมชายจึงต้องนั่งคิดไปตลอดทางกระทั่งรถมาจอดที่หน้าร้านเนยโภชนา จึงเลิกคิด นิมนต์ครับหลวงพ่อนิมนต์ข้างในเลย นายฮีมเดินมารับถึงรถพร้อมนิมนต์เข้าร้าน ซึ่งเปิดขายอาหารตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเห็นหน้าเจ้าของร้าน ก็รู้ว่าอีกสามวันเขาจะต้องเสียชีวิตเพราะหมดอายุ ท่านรู้สึกสงสาร หากก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ เพราะชวนเขาเข้ากรรมฐานเขาก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่มีเวลา เข้าไปนั่งในร้านแล้วจึงพูดว่า เท่าแก่อาตมาขอเตือนนะ อยากให้เท่าแก่พักๆงานเสียบ้าง มัวยุ่งกับงานไม่มีเวลาพักผ่อน นี่อาตมาจะบอกอะไรให้ เท่าแก่สวดมนต์นะ สวดอิติปิโสทุกเวลาได้ไหม ทำอะไรก็สวดไปด้วย กี่จบก็ได้ไม่ต้องไปนับ ขอให้สวดตลอดเวลาก็แล้วกัน ทำได้ไหม ผมสวดไม่เป็นครับหลวงพ่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาตมาจะจดให้ สวดไม่เป็นก็อ่านเอา อ่านแล้วก็ท่อง ไม่มากหรอก แค่สามบรรทัดเอง แล้วท่านก็ล้วงลงไปในย่าม หยิบกระดาษและปากกาขึ้นมาเขียนบทสวดพุทธคุณส่งให้นายหิม ฝ่ายนั้นรับมาอ่านทีละคำทีละคำอย่างยากเย็น อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อ่านจบก็โอดครวญว่า อ่านยากจังครับหลวงพ่อ ไม่ยากหรอก เท่าแก่อ่านถูกทุกตัวเลย อ่านซ้ำหลายๆหนก็จำได้เอง เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะ ท่านแนะทางสวรรค์ให้ เพราะหากนายหิมสวดพุทธคุณอยู่ตลอดเวลา จิตก็อาจจะเป็นสมาธิได้ เมื่อเขาดับจิตลงในขณะที่จิตผ่องใส สุคติย่อมเป็นที่หมาย ท่านช่วยเขาได้เพียงเท่านี้ แล้วทำไมไม่เอาศพไปวัดป่ามะม่วงล่ะ แล้วนี่จะเผากันวัดไหน ท่านกลับพูดเรื่องศพเจ๊นวลศรี แม่แกไม่ตายหรอกครับหลวงพ่อ นายหิมบอก อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ อาตมากับเจ๊ก็รู้ตรงกันนี่ว่า วันที่สิบเจ็ดเขาจะไปแล้ว ท่านนึกสงสัย แล้วก็ให้นึกไปถึงคำพูดของนายสมชายเมื่อสามสี่วันก่อน ที่ว่าถึงคราวแล้วไม่ตาย หรือตายทั้งที่ยังไม่ถึงคราว ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับหลวงพ่อ นายหิมว่า เขายิ่งนึกไม่เชื่อถือ ทั้งแม่ยาย ทั้งหลวงพ่อที่ทำเป็นรู้ว่าวันนั้นวันนี้จะตาย แท้ที่จริงก็เพ้อเจ้อทั้งเพ คนที่เก่งแต่เรื่องทำมาหากิน แต่เรื่องธรรมะไม่กระเตื้องเลยนั้น ก็ต้องคิดอย่างนายหิมทุกคน นักปฏิบัติธรรมเท่านั้น จึงจะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงแท้มิได้ แล้วตอนนี้เขาอยู่ข้างบนหรือเปล่า อาตมาขอขึ้นไปเยี่ยมได้ไหม ท่านขออนุญาตเจ้าของบ้าน ไปอยู่โรงพยาบาลสิริราชแล้วครับ หลวงพ่อ ผมเหมารถพาไปตั้งแต่เช้าเมื่อวันที่สิบเจ็ด เห็นหมอเขาว่าจะผ่าตัดให้ ไม่รู้อะไรกันนักหนา ที่ก่อนหน้านี้ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับสักแห่งเดียว ทั้งจุฬา รามาศิริราช ไม่ยอมรับเลย บอกแต่ว่าให้กลับไปตายที่บ้าน บอกผมนะครับไม่ได้บอกแม่โดยตรง แต่แม่แกก็รู้ก็เลยให้พากลับบ้าน แล้วนี่ก็ให้พาไปศิริราชอีก ผมบอกเดี๋ยวหมอเขาก็ไล่กลับมาอีกรอก แกก็บอกว่าไม่ไล่หรอกนา แล้วเขาก็ไม่ไล่จริงๆ เห็นว่าวันที่สิบเก้าจะผ่าตัดให้ มันก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะครับหลวงพ่อ นี่ผมก็มาคุมลูกน้องขายอาหาร ส่วนอาเนยลูกๆเขาไปเฝ้าไข้อยู่โน่น ลูกเขยเจนวลศรีรายงาน เอแปลกจริงๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ เอาละ ถ้าอย่างนั้นอาตมาเห็นจะต้องขอลา จะไปเยี่ยมเขาหน่อย อยู่ตึกอะไรล่ะ ตึกอะไรผมก็จำไม่ได้เสียแล้วล่ะครับ หลวงพ่อไปถามที่ประชาสัมพันธ์ก็แล้วกัน จะไปวันนี้เลยเหรอครับ ใช่ ไปเดี๋ยวนี้เลยเชียวแหละ อาตมาเป็นคนใจร้อน อยากจะรู้เรื่องเร็วๆ ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ อาตมาลาละนะ นิมนต์ครับ นายฮิมเดินไปส่งท่านถึงรถ นายสมชายยกมือไหว้นายฮิม พร้อมเอ่ยปากลา หลวงพ่อท่านสอนไว้ว่าคนดีมีสัมมาคารวะนั้น เขาต้องไปลามาไหว้ ก็ต้องเชื่อท่าน เขานึกในใจ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มข้างหน้าหน่อยนะ เติมเต็มถังเลย ท่านสั่งคนขับรถ ถ้าเต็มถังมันก็ไม่หน่อยแล้วล่ะครับหลวงพ่อ ชายหนุ่มอดยั่วไม่ได้ ปลาหมอตายเพราะปาก ท่านพระครูพูดลอยๆ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง ลูกศิษย์พูดลอยๆเช่นกัน เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเขาจึงพูดอีกว่า หลวงพ่อครับ ตั้งแต่ผมรู้จักหลวงพ่อมา ผมยังไม่เคยเห็นว่าหลวงพ่อพูดอะไรแล้วไม่จริงเลยสักครั้ง เพิ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่หลวงพ่อพูด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ใครๆเขาก็ว่าหลวงพ่อปากศักดิ์สิทธิ์ แต่คราวนี้ไงกลับมากลายเป็นอื่นไปเสียได้ มันก็แปลกนะสมชาย ฉันเองก็ยังงงอยู่เหมือนกัน หรือว่าเห็นหนอของหลวงพ่อหมดสมรรถภาพเสียแล้ว เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน เพียงแต่ฉันยังไม่รู้เท่านั้นว่าอะไร ที่ว่านั่นน่ะมันคืออะไร โอ้ยหลวงพ่อครับ น้อยๆหน่อยครับ พูดวกวนจนผมเวียนหัวแล้วอะไรอะไร ของหลวงพ่อน่ะมันคืออะไรกันล่ะครับ ก็เพราะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรน่ะสิ ฉันถึงยังไม่มีอะไรมาตอบเธอ ท่านพระครูตั้งใจยั่ว แล้วไปถึงโรงพยาบาลจะรู้ไหมครับเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะรู้หรือเปล่าเพราะยังไม่รู้อะไร อะไรอีกแล้วหลวงพ่อครับ ผมขอซื้อเถอะ ซื้ออะไรเธอจะซื้ออะไรหรือ ก็ซื้ออะไรนั่นแหละครับ ซื้อเท่าไร ซื้อไปทำอะไร ซื้อเก็บไว้ หลวงพ่อจะขายเท่าไหร่ครับ เธอมีเงินเท่าไรล่ะ ก็ไม่มากนักหรอกครับ ดูเหมือนจะยังไม่ถึงร้อยล้าน หัวล้านน่ะไม่ว่า ไม่ล้านหรอกครับ ผมคนผมดก ตระกูลผม ผมดกปลกไหลทั้งนั้น คอยดูก็แล้วกันอีกไม่นานก็รู้ ครับและผมจะคอยดู อาจจะพลิกล็อกเหมือนรายป้านวลศรีก็ได้ เอาละเอาละเลิกพูดแล้วนะ ทีนี้ฉันจะนั่งหลับตาละ แล้วท่านก็หยุดพูด เพราะต้องการจะแผ่เมตตาให้พวกสัมภวาสี ที่คอยขอส่วนบุญอยู่ข้างถนนหนทาง เหมือนจะรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะมา ถึงโรงพยาบาลสิริราชนายสมชายลงไปถามที่ประชาสัมพันธ์ก่อนแล้ว จึงนิมนต์ท่านพระครูซึ่งนั่งรออยู่ในรถ แม่หลวงพ่อท่านมาเยี่ยม นางเนยปลุกมารดาซึ่งกำลังหลับอยู่เพราะความอ่อนเพลีย ไม่ต้องปลุก โยมไม่ต้องปลุกปล่อยให้เขาพักผ่อนตามสบายเถอะ ท่านพระครูห้ามไว้ แม้จะรู้สึกอ่อนเพลียและเจ็บแผล หากเจ๊นวลศรีก็ประคองสติไว้ได้ นางลืมตาและยกมือไหว้ท่านพระครู หลวงพ่อ เป็นพระคุณเหลือเกินที่อุตส่าห์มาเยี่ยมฉัน เนย ช่วยหมุนเตียงขึ้นหน่อย นางสั่งบุตรสาวเพราะเจ็บแผลจนไม่อาจลุกนั่งได้ เรื่องมันไปยังไงมายังไงกันละเจ๊ พอจะเล่าให้อาตมาฟังได้ไหม อาตมาอยากรู้ คนเจ็บจึงเล่าเสียงดังฟังชัดว่า เรื่องมันแปลกมากจ้ะหลวงพ่อ ฉันเองก็ยังนึกว่าฝันไป คือเมื่อตอนเย็นวันที่สิบหก มีคนมาเยี่ยมไข้ เขาเป็นมัคคนายกวัดข้างบ้านฉัน คุยกันไปคุยกันมา เขาก็เล่าให้ฟังว่า กำลังหาเงินสร้างโบสถ์วัดในหมู่บ้าน จวนเสร็จแล้ว ยังขาดแต่ช่อฟ้าใบระกาและหางหง ฉันก็เกิดศรัทธาอยากทำบุญ เลยขอทำบุญกับเขาไปสองหมื่น ฉันดีใจมาก ที่กำลังจะตายอยู่แล้วก็ยังมีโอกาสได้ทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย คืนนั้นฉันก็นอนกำหนด พองหนอยุบหนอเช่นทุกครั้ง แต่แปลกที่ว่ามันอิ่มอกอิ่มใจ จนลืมความเจ็บปวดทางกาย ฉันก็นอนทำกรรมฐานไปเรื่อยๆ พอจิตเป็นสมาธิก็เกิดนิมิต บอกว่าพรุ่งนี้ยังไม่ตาย ให้ไปโรงพยาบาลสิริราช หมอเขาจะผ่าตัดให้ พอเกิดนิมิตอย่างนี้ฉันก็นอนหลับ หลับสบายเลยจ้าหลวงพ่อ พอตีสี่สิบนาที ซึ่งเป็นเวลาที่ฉันต้องตาย ก็ตื่น รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ก็รู้ว่าไม่ตายแน่ ลูกหลานเขาก็มาเฝ้าจะคอยดูใจ พอเห็นฉันไม่ตายก็ยินดีปรีดากันใหญ่ ฉันจึงบอกนายหิมว่า ให้ไปว่าจ้างรถไปส่งฉันที่โรงพยาบาลสิริราช เขาก็จัดการให้ พอมาถึงโรงพยาบาล หมอเขาตรวจอีกครั้งแล้วก็บอกว่าตกลงจะผ่าตัดให้ เจ๊ผ่าตัดเมื่อวานใช่ไหม นายหิมเขาบอก จ้ะ นี่ถ้าไม่ได้เรียนฝึกสติมาจากหลวงพ่อ ป่านนี้ก็คงนอนสลบสลายไม่รู้สึกตัว เพราะมึนมากเลยจ้ะหลวงพ่อ เจ็บแผลก็เจ็บ ฉันก็นอนกำหนดเจ็บหนอ เจ็บหนอ ก็คลายความเจ็บปวดไปมาก ฉันเห็นประโยชน์ของกรรมฐานก็ตอนเจ็บป่วยนี่ละจ้ะ ต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาสอนให้ ไม่ต้องขอบคุณอาตมาหรอกเจ๊ เป็นที่ตัวเจ๊นั่นแหละ เพราะคนที่เขาไม่เอากรรมฐานก็มีถมเถไป ถ้านึกถึงนายหิม แม้หลวงพ่อหลอกให้พวกหนูตัดชุดกงเต็กเกอร์ ที่แท้อาม่าก็ไม่ตายสักหน่อย นางสาวกิมเจงต่อว่าต่อขาน ไม่เป็นไรหรอกหนู ไม่เก้อหรอก อีกสามวันก็ได้ใช้ ท่านบอก เพราะอีกสามวันนายหิมจะต้องตาย และคราวนี้ไม่ได้ฟลุก เหมือนเจ๊นวลศรี เพราะนายหิมไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐาน ใช้งานใครล่ะหลวงพ่อ ใครจะตาย เอาเถอะอย่าเพิ่งถาม หลวงพ่อว่าได้ใช้ก็ต้องได้ หลวงพ่อจ๊ะ ที่ฉันไม่ตายเนี่ย เพราะอานิสงส์ของบุญใช่ไหมจ๊ะ คนเจ็บถามเสียงใส ถูกแล้วเจ๊ บุญที่ว่าเนี่ยจะจัดเป็นกรรมก็ต้องเรียกว่าอุปฆาตกรรม หรือว่ากรรมตัดรอน กรรมชนิดนี้มันพลิกแผ่นดินเชียวละ คือถ้าดีก็ดีสุดยอดไปเลยแต่ถ้าชั่วก็ชั่วสุดยอดเหมือนกัน อุปฆาตกรรมน่ะ มันมีกำลังแรงมาก เห็นไหมว่ามันเปลี่ยนจากตายให้เป็นไม่ตายได้ พูดง่ายๆก็คือ พอบุญเก่าเจ๊หมด บุญใหม่ก็มาให้ผลทันตา บุญใหม่นี่ก็คือการที่เจ๊ทำบุญสร้างโบสถ์กับมัคคนายกคนนั้น เจ๊เกิดปีติมากที่ได้ทำบุญครั้งสุดท้าย บุญนั้นก็ให้ผลทันตาเห็น เลยไม่ต้องตายทั้งที่ต้องตายแน่ๆแล้ว เรื่องอย่างนี้ก็เคยมีนะ ในสมัยครั้งพุทธกาลก็เคยเกิดขึ้นแล้ว อยากฟังไหมล่ะ อยากค่ะ นางเนยและลูกๆตอบพร้อมกัน นายสมชายก็ตั้งใจฟังอยู่ ในสมัยพุทธกาลมีสามเณรองค์หนึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรบวชตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ชื่อสุขใครๆก็เรียกว่า สุขสามเณร เมื่อสุขสามเณรจวนจะครบเก้าขวบ ท่านพระสารีบุตรก็รู้ว่า ลูกศิษย์ของท่านจะต้องเสียชีวิตเพราะหมดบุญ ท่านจึงบอกให้สุขสามเณรทราบ พร้อมทั้งแนะนำให้ไป ลาพ่อแม่ซึ่งอยู่อีกตำบลหนึ่ง สุขสามเณรจึงลาพระสารีบุตรแล้วก็เดินทางไปหาบิดามารดาเพื่อแจ้งข่าวให้ทราบ ว่าท่านจะตายเมื่ออายุเก้าขวบ ขณะเดินทางไป ท่านผ่านหนองน้ำแห่งหนึ่งซึ่งกำลังแห้ง พวกปูปลาเต่ากำลังกระเสือกกระสนอยู่ในเลน จะตายมิตายแหล่ สุขสมณเณรเกิดความสงสาร จึงเก็บเอามาใส่จีวรห่อไปปล่อยยังหนองน้ำใหญ่ แล้วจึงสงน้ำ ซักจีวรในหนองน้ำนั้น เสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปจนถึงบ้าน ล่ำลาบิดามารดาเป็นที่เรียบร้อย ก็เดินทางกลับมาอยู่กับอาจารย์ ครั้นถึงวันตายกลับไม่ตาย พระสารีบุตรสงสัยจึงสอบถามดูก็ได้รู้ว่า อานิสงส์ที่ช่วยสัตว์เหล่านั้นให้รอดพ้นจากความตายนั่นเองที่มาช่วยต่ออายุลูกศิษย์ ให้ยืดยาวต่อไปอีก สุขสามเณรอยู่กับพระสารีบุตรจนอายุครบบวช ในคัมภีร์กล่าวว่า ท่านบรรลุอรหัตผลตั้งแต่อายุได้เจ็ดขวบ สาธุ คนเจ็บยกมือขึ้นสาธุเมื่อท่านเล่าจบ โยมเห็นหรือยังว่าบุญกรรมนั้นมีจริง คนที่ทำบุญไว้มากๆพอถึงคราวคับขันบุญก็ช่วยได้ อาตมาถึงอยากให้เขาเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ แต่ก็นั่นแหละ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับกรรมของเขา คนที่มีกรรมชั่วเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาตมาไม่อาจทำให้เขาเชื่อได้ อย่างเช่นเมื่อสี่ห้าวันก่อน มีทหารคนหนึ่งเขามาหาอาตมา อาตมาก็เห็นกฎแห่งกรรมของเขา ว่าจะต้องตายในวันนี้ เลยบอกเขาว่าผู้พัน นอนวัดเถอะอาตมาจะสอนกรรมฐานให้ เขาก็บอกนอนไม่ได้หรอกหลวงพ่อ ผมห่วงบ้าน อาตมาก็รู้แล้วว่า เขาเพิ่งได้เด็กคราวลูกมาเป็นเมีย เมียลับๆน่ะ เขาก็ไม่ยอม เพราะว่าห่วงเมียเด็กคนนี้ อาตมาก็บอกตรงๆว่า ถ้าท่านออกไปจะต้องประสบอุบัติเหตุ ขอให้เชื่ออาตมาเถอะ เขาก็ไม่ยอมเชื่อเพราะจิตใจอยู่กับเมียเด็กเสียแล้ว ในที่สุดก็ขับรถจากวัดไป พอถึงอ่างทองก็ไปเจอกับรถบรรทุกตายคาที่เลย แสดงว่ากรรมหนักมากใช่ไหมคะหลวงพ่อ นางเนยถาม ถ้าไม่หนักเขาก็ต้องเชื่อที่อาตมาบอกแล้วนะสิ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ นางสาวกิมเจงถาม กำลังปีนต้นงิ้วอยู่ในนรกนนแหละ ใครไม่เชื่อนรกว่ามีจริงก็ทำชั่วให้มากๆเขานะหนูนะ ท่านหันไปพยักพเยิดกับนางสาวกิมหวย ซึ่งนั่งฟังอย่างเดียวไม่ยอมพูดจา แต่หนูเชื่อค่ะหลวงพ่อ หนูเชื่อเหมือนที่อาม่าเชื่อ แต่เตี่ยกับแม่เขาไม่ค่อยเชื่อ รวมทั้งพี่กิมเจงด้วย นางสาวกิมหวยว่า ก็เธอมันคนหัวโบราณนี่ยะ คนสมัยใหม่เขาไม่เชื่อกันหรอก ฉันคนสมัยใหม่นะยะ นางสาวกิมเจงว่าให้น้องสาว จริงหนูคนสมัยใหม่น่ะเขาไม่เชื่อนรกสวรรค์กันอย่างที่หนูว่ามานั่นแหละ แต่หนูเชื่อไหม คนที่ตายไปตกนรกมากที่สุดก็พวกคนสมัยใหม่ทั้งนั้น ไม่เชื่อหนูจะลองไปดูก็ได้ ท่านบอกหลานสาวคนโตของเจ๊นวลศรี